ทำ weekly to do list เพิ่มความ productive ให้กับการทำงานกันค่ะ ที่ทำก็ง่ายมากเลยนะคะ จะมีกระดาษแผ่นเดียวหรือว่าเป็น Post-it เนี่ยมาเขียนไว้เลยก็ได้ว่าแต่ละ week เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะคะ โดยหลักๆนะคะ week นี้เราก็จะตั้งเป้าหมายประมาณ 3-4 สิ่งสำคัญที่เราอยากจะทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ในทุกๆวันเนาะ เราได้สิ่งที่ต้องทำโฟกัสใน week นี้แล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งย่อยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง week เนี้ยเราก็จะทำซ้ำๆกันเนาะเพื่อให้เป็นจบไปใน week นี้นะคะ ซึ่งการทำ To Do List นะคะ ไม่ว่าจะเป็น daily หรือ weekly นะคะ จะทำให้เราดูเนาะว่าแต่ละวันอะเราจะต้องทำอะไร เหมาะมากนะคะสำหรับ 1 ก็คือคนที่ยุ่งมาก 2 ก็คือคนที่ขี้เกียจมากนะคะ แบบว่าคล้ายๆกับตื่นมาเราไม่รู้จะทำอะไร หรือว่าไม่มีอารมณ์จะทำอะไร แต่พอเรามอง to do list ดู to do list ที่เราต้องทำเนี่ย มันทำให้เราต้องรู้ว่าเออ มันมีสิ่งนี้รออยู่นะ แล้วเราต้องทำมันให้สำเร็จนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มี To Do List Template มาแจกทุกคนกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราออกแบบเองเนาะ ก็สามารถเอาไฟล์เนี่ยไปปริ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ขนาด A5 อันนี้เราก็ปริ้นมาเดือนหนึ่งเนาะที่เราจะโฟกัสนะคะ หรือว่าจะเอามาลง iPad นะคะ แล้วก็สามารถเขียนได้เลยว่าโอเค วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่น อันนี้เราก็เขียนไปเลยว่าเอออ่านหนังสือแบบนี้เนาะ สื่อแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถแบบติ๊กถูกอะไรได้เลยนะคะ ที่สำคัญเรามี emotion มาให้ด้วยว่าตอนนี้วันนี้เราอารมณ์แบบไหนนะคะ เพื่อให้เราเช็คสุขภาพจิตตัวเองแบบนี้ด้วยเนาะสามารถดาวน์โหลดได้โดยจิ้มลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกกดดาวน์โหลดไฟล์ฟรีได้เลยนะคะ ซึ่งไฟล์นี้เป็นดิจิตอลไฟล์เนาะสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย